สวัสดีได้สบายดีพี่น้อง วันนี้มากินข้าวเย็นนำกันเด้อวันนี้เด้อแนะนำเมนู ซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้แบบ เอาละเอาสไตล์บ่าวทิด นะ เอามากินข้าวนำกันเด้อซุปหน่อไม้ ของหมักของหมัก มามา ผักของเรามื้อนี้ก็ มังฮะ งาขี้หนู แล้วก็ พริก มะเขือผักไง ตอนนี้อ่อนๆพี่น้อง มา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 กินข้าวบ่าวทิดเด้อ นะ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจนะคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผมนะ นะ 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 อืม นะ อืม ให้เคยกินนะพี่น้อง จุ่มใหม่ ของใจบ่าวทิด อืม อืม มีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม อยู่ที่ห้องเช่าผม นะ อืม อืมหน่อไม้ครับ หน่อไม้ของฝากมามาจาก ทางบ้านครับผม นะฝั่งลาวครับผม อืม อืมหน่อมาทิ้ง ใคร เคยกินซุปหน่อไม้แบบนี้นะ คอมเมนต์มาครับผม หนาได้ นะ อืม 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 ตัวผู้ ตัวปู อืม นะ อืม อืม หั่นใส่ก็ได้น้ำพริกนะ ต้มหั่นใส่ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผม ติดตามบ่าวทิดด้วยเออ ฝากติดตามบ่าวทิดนะเพื่อเป็นกำลังใจ ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดหัวใจน้ำนะคอมเมนต์ก็ได้ อืม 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 ใหญ่คำใหญ่ อ่ะ อืม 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 อ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องอร่อยอร่อย อืม ออกมา ว้า อ่ะ อืม หมดแล้วครับ พอดีอิ่มครับผม ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมบ่าวทิดครับผม บ่าวทิดพากินแสบผม นะฝากคอมเมนต์ฝากกดหัวใจด้วยนะครับผมนะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม